นี่มาใหม่ ๆ เลยนะคะ
เยอะเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ อันนี้มาใหม่ ๆ เลยนะคะน้องสุขภาพดีแข็งแรง
ค่ะ ตัวละ 1,000
ใช่ท้องแดงมากเลยนะ
โอ้แดงค่ะ
โอ้แดงจ๋านะครับ
แดงมากเลยสวยงามมาก
ค่ะ
สวยสวยครับ
เลย ลักษณะเด่นของนกขอบตาคือสีสวย
ค่ะ
สีเขาจะสดใสสวย สวยเลย ส้มเป็นส้ม เหลืองเป็นเหลือง ปีกว่า อันนี้ก็พร้อมทำเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
คู่นี้ตรวจเพศเรียบร้อยนะคะ
เชื่องนะคะ เนี่ยเข้าหาอย่างเดียวเลยอ่ะ
เชื่องด้วย เชื่องเข้าหากล้องเข้าหาคนเลยเพราะเขาเคยเล่นอยู่กับคนตลอดค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้กระโดดใส่ ค่ะ
เป็นนกเชื่องได้เลยนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็สีสวยทุกตัวค่ะ ถ้าสี silver เนี่ยเราขายตัวละ200คู่ละ400สีดำเนี่ยตัว150คู่ละ300อันนี้เป็น
ค่ะ
ringneck นะคะ โตจากลูกป้อนนะคะตัวเมียไข่แล้วด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านวีณานกสวยงามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ด้านในนะคะ เป็นนก cockatiel นะคะ เป็น lutino นะคะ สีเหลืองนะคะ ค่ะ ตาแดง น้องเขา อายุประมาณเกือบเดือนนะคะ เกือบเดือนเนี่ย
ค่ะ
ราคาน้องนะคะอยู่ที่800 บาท คุณสมบัติของน้องเนี่ยพูดได้นะคะ แล้วก็ร้องเพลงได้นะคะ
ค่ะ
สามารถฝึกได้แล้วก็ปล่อยบินอิสระได้เช่นกันค่ะ
และสีขาวนะครับพี่นะ
ค่ะ สีขาวเป็น albino นะคะ albino นี้เป็นสีสูงสุดนะคะ ราคาน้องอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะตัวละ
ค่ะ
1,000 บาทนะคะ ร้องเพลงได้เหมือนกันค่ะ
ใส่ลูกป้อนนะคะเนี่ย
ค่ะ เป็นลูกป้อนค่ะ
ค่ะ
ขายดีนะคะ
<laughs>
สีขาวเนี่ยเวลาโตขึ้นมาจะหางยาวสวยเลย
ค่ะ
ค่ะ
สองสีนี่ก็เวลาโตนี่ลูกค้าก็ต้องการมากเลยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยขายดีนะคะ
เป็นที่นิยมเลยนะคะสีขาวกับสีเหลืองอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็เป็น
กินชีสนะคะ
pineapple ค่ะ green cheek pineapple นะคะ
ค่ะ
ในกรงนี้มีหลาย ๆ สายพันธุ์นะคะ มีทั้ง green cheek pineapple นะคะ
ค่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ green cheek pineapple นะคะ
อ่า
ตัวใหญ่ ๆ นะคะ green cheek pineapple นะคะ
ค่ะ อ้วนนะเนี่ยค่ะ
ค่ะ ตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ
ขายแอปเปิลราคายังไงคะพี่
ค่ะ pineapple เนี่ยเราขายตัวละ900 บาท
ค่ะ
ค่ะ แล้วต่อไปก็เป็น sun conure sun conure นี่ก็อยู่ที่ตัวละ2,300
ค่ะ
2,300
sun conure นะคะ
ค่ะ แล้วก็เป็น crimson
ค่ะ
crimson อยู่ที่1,500
Crimson 1,500ค่ะ
ค่ะ 1,500นะคะ แล้วก็เป็น
วันนี้ลูกป้อนเยอะ
green cheek green cheek ธรรมดา
ค่ะ
ตัวละ900ค่ะ ตัวละ900 แล้วก็มีเลิฟเบิร์ดเลิฟเบิร์ดอยู่ด้านใน
นู่นนะคะในสุดเลย
ข้างในค่ะ ในสุดเลยน้องตัวเล็กค่ะแต่
นี่เข้าไป
ค่ะ
ดื้อซนนะน่ารักค่ะ
มีสองตัวเหรอครับพี่
ข้างในจะมีเลิฟเบิร์ดกับ sun conure
อ๋อ sun เหรอคะน่ะ
เป็น sun แต่ sun เขายังเด็กอยู่
โอ้ยเล็กมาก
ยังเล็กอยู่ค่ะค่ะ
โอ้นี่ sun กับ เลิฟเบิร์ดนี่ตัวไม่ห่างกันเท่าไหร่เลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวแต่เขาโตไว
ค่ะ แต่เขาโตไวนะคะเนี่ยโอ้ยมองไม่ออกเลยนะคะเนี่ยว่าเป็น
แต่
sun conure
ดูที่ปากได้
ค่ะโอ้ยเล็กมาก
ค่ะ ค่ะ
ขนยังแทบไม่ขึ้นเลยมั้งคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เลิฟเบิร์ดเท่าไหร่ครับ
เลิฟเบิร์ดตัวละ400
โอ้ย sun conure นี่กี่วันคะเนี่ยพี่อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเลิฟเบิร์ดไปบังไงเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้า sun conure ก็2,300เหมือนกันนะครับหรือว่า
ตัวนี้ ถ้าเกิดลูกค้ารับมันก็จะให้ราคา 2,000
อ๋อเพราะว่าเขายังไซส์เล็กมากนะคะนี้
ยังไซส์เล็กแต่บางคนก็น้อยมากที่จะกล้าไปเลี้ยง
ใช่เพราะว่าถ้าป้อนไม่เก่งนี่คือจะลำบากนิดนึงนะคะเนี่ย
แต่เหมือนว่านะเอาจริงๆนะถ้าเท่าที่ประสบการณ์เลี้ยงนกมาหรือว่าหมูคิดว่ามันขึ้นอยู่กับทักษะในการป้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราป้อนถูกแล้วก็ป้อนแล้วดูวิธีการป้อนแล้วน้องป้อนย่อยหมดไหมอะไรเงี้ยยังไงก็รอด
ค่ะ อันนี้นี่ก่อนรับไปนี่ถ้าไซส์นี้นี่ต้องสอนวิธีการป้อนกันก่อนไหมคะเนี่ยถ้ามือใหม่
ทุกตัวสอนหมดทุกคนถ้าลูกค้าแล้วแบบว่ามาไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยจะสอนหมดมีปัญหาก็ปรึกษาได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ sun conure ลูกป้อนนะคะอันนี้มาใหม่ๆเลยค่ะ
ค่ะ เยอะเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ อันนี้มาใหม่ๆเลยนะคะน้องสุขภาพดีแข็งแรง
ค่ะ โอ้ยดูสิคะ
ทางร้านเราก็ ลูกค้าจะสั่งได้นะคะ
ค่ะ
จะซื้อจะสามารถ ซื้อแบบ ตัวเดียวก็ได้หรือว่าหลายๆตัวก็ได้ถ้าเกิดซื้อเหมาหรือว่าอะไรเนี่ยทางร้านก็สามารถส่งให้ได้ค่ะราคาจะพิเศษนะคะ
ค่ะ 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 อันนี้นี่ยังเล็กกันอยู่เลยนะคะพี่
ค่ะ ก็ยังเด็กแต่บางคนก็ชอบไซส์นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไซส์นี้จริงๆแล้วดีเลี้ยงง่าย
ค่ะ ตัวใหญ่นะคะเนี่ย
ค่ะตัวใหญ่
ค่ะ
จริงไซส์นี้ก็ไปได้แล้วค่ะ
ค่ะ
สามารถเอาไปเลี้ยงต่อได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าไซส์นี้นี่ส่งต่างจังหวัดนี่ยังไม่ค่อยปลอดภัยนะพี่เนาะเขายังเล็กไปใช่ไหมคะเนี่ยต้องรับเอง
ค่ะ ส่วนมากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกป้อนอ่ะไม่ค่อยได้ส่งต่างจังหวัดเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเสี่ย
ค่ะ นี่เยอะเลยค่ะเนี่ย
งสูง
นกตัวใหญ่นะคะเนี่ยอ้วนๆเลยนะคะเนี่ย ราคายังไงคะพี่ถ้าไซส์ประมาณเนี้ย
ค่ะ ถ้าไซส์ประมาณนี้ก็อยู่ที่2,200
ค่ะ
ค่ะ 2,200 ก็แล้ว
ถ้าเล็กๆอย่างนี้แล้วคะเนี่ยย่อยกันไหมคะเนี่ย
เล็กๆก็ ขาดอยู่ที่ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มาเลือกดูได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามากันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ค่ะ
เราขายส่งได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะลูกค้าสนใจสามารถรับซื้อแบบเหมาได้เลยเราจะให้ราคาพิเศษ
มีทั้ง ค่ะ มีทั้งขายปลีกแล้วก็ขายส่งนะคะอันนี้
ใช่ค่ะทางร้านมีขายส่งด้วย
ค่ะ
ค่ะ ลูกค้า confirm มาก่อนว่าอยากได้นกอะไร
ค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าขายส่งตัวเดียวไม่ได้นะคะ
ราคาตัวเดียวก็เป็นราคาปลีกค่ะพี่ถ้าหลายตัวก็เป็นราคาส่ง
ขายส่งต้องเหมาขึ้นหลัก10ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ถ้า10ตัวราคาส่งก็เป็นราคาพิเศษกันไปนะคะ
ค่ะใช่ใช่ อันนี้ เป็น cockatiel นะคะอันนี้ป้อนเสริมได้นะคะ
ค่ะ
มีทั้ง cockatiel มีทั้ง green cheek pineapple นะคะอยู่ในตัวนี้ตอนนี้น้องอิ่มแล้ว
ค่ะ <laughs>
ค่ะก็เลยไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่
ดู green cheek นอน
น่ารัก น่ารัก นอนพักค่ะกินอิ่ม
นอนเหมือนเอาหัวไป อยู่บนไม้คอนอ่ะ <laughs> ค่ะ
กินอิ่มกินอิ่ม กินอิ่มนอนหลับสบาย
หลับโอ้น่าเอ็นดูอุ้ยตื่นละตื่นละค่ะ
ค่ะตัวนี้สวยนะคะเพราะว่า
ยังไงคะเนี่ย green cheek ตัวนี้ราคายังไงคะพี่
ดูจากท้อง ตัวละ1,000ค่ะ
ค่ะตัวละ 1,000
ใช่ท้องแดงมากเลยนะ
อู้แดงค่ะ
โอ้แดงสวยนะครับ
แดงมากเลยสวยงามมาก
ค่ะ
สวยสวยครับ
เลยทั้ง
แกล้งน้องนะคะเนี่ยเมื่อกี้หลับสนิทเลย
ท้องแดงนะ 1,000 บาท
1,000 <laughs> นะคะ
สวยมากเลยครับแดง
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าโตขึ้นมาอีกหน่อยก็ราคาจะขึ้นตามไซส์
จริงเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว cockatiel ล่ะคะ
cockatiel นี่อยู่ที่ตัวละ1,000
ค่ะ
เหมือนกันค่ะ
ทุกสีเหรอพี่
ตัวนี้900
ค่ะ
ค่ะ900
ถ้าสีเหลืองล่ะคะ
สีเหลือง1,100
ค่ะ
ประมาณนี้
อันนี้คือป้อนเสริมไหมคะพี่
ป้อนเสริมหรือจะลูกค้ารับไปก็ป้อน3 มื้อไปก่อนได้เพราะว่าน้องเขายังร้องกินอยู่เลย
ค่ะ อ๋อยังขอกินค่ะ
ยังกินไม่เก่งเลย ยังกินไม่เก่งเลย
ค่ะ อันนี้หัดจะเริ่มบินแล้วใช่ไหมคะเนี่ยพี่
ค่ะใกล้แล้วค่ะ
ค่ะ green cheek นะคะ cockatiel 2ตัวด้วยนะคะเนี่ย
ใช่
ค่ะเริ่มที่จะบินได้แล้วนะคะเนี่ย
พวกนี้ก็เริ่มที่จะบินได้แล้ว
ค่ะ
เราก็แค่ระวังถ้าจะหายก็ตอนนี้คือจริงๆแล้วน้องไม่รู้เรื่องหรอก
ค่ะ
จริงๆแล้วเขาจะบินไปก็คือตกใจเหินขึ้นอย่างเดียวแต่ลงไม่เป็น
<laughs> ลงไม่เป็น
ใช่ลงไม่เป็นแล้วนิสัย
ค่ะ
cockatiel เนี่ย มันจะพอมันขึ้นไปมันตกใจมันจะเงียบมากเพราะฉะนั้นจะหายาก
อ๋อ
ใช่ค่ะต้องตามดีๆเลย
ค่ะ อันนี้ขอกินไหมคะเนี่ย
เขาจะร้องกินร้องกินแต่จริงๆแล้วอิ่มแล้ว
อ๋อจะร้องกิน ค่ะ
อิ่มแล้วกินป้อนไป
ติดไง ติดมาจากลูกป้อนที่ต้องขอกินตลอดใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ใช่ต้องขอกินตลอด ส่วนมากนะเท่าที่แบบเลี้ยงมาค่ะส่วนมากที่ร้องๆอย่างเงี้ยที่ร้องๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวผู้
ค่ะ อ๋อเป็นลักษณะของตัวผู้
ใช่ cockatiel นะเพราะว่าตัวผู้เนี่ยมันเหมือนว่ามันเหมือนแบบจะต้องร้องเก่ง
ค่ะ การจับตะเกียบนี่คือไงพี่ตัวผู้ตัวเมีย
เราจับตอนโตแล้วตรงที
ค่ะ ถ้าห่างกับชิดนี่คือยังไงคะ
่ ถ้าเกิดว่าชิดหน้าท้องกว้าง
ค่ะ
นะคะ ชิดหน้าท้องแคบ เป็นตัวผู้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าตัวเมียเนี่ยมันจะนิ่มๆแล้วตะเกียบมันก็ ห่าง
ค่ะ
นิ้วสามารถจิ้มเข้าไปได้
ค่ะ
ค่ะประมาณก็อย่างเงี้ยค่ะวิธีดูเพศของ cockatiel แล้วก็การร้องอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราสังเกตได้เลยเพราะว่า
ค่ะ
cockatiel เนี่ยถ้าตัวผู้จะร้องเก่ง
ค่ะ
ร้องเก่ง
ตัวผู้ก็คือจะร้องเก่งกว่าตัวเมีย
ใช่ตัวเมียจะติด
โตขึ้นมานิดนึงเริ่มที่จะเหมือนผิวปากไหมพี่หรือว่า
ใช่ค่ะเราถ้าเราฝึกเขาอ่ะเขาจะเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรายิ่งใช้ลักษณะการสอนแล้วให้เขาร้องอะค่ะให้เขาร้องแล้วเขาแบบเปิดเพลงแล้วสอนอะไรเงี้ยเขาจะรู้ว่า สมมติเราเรียกเขามาด้วยเพลงนี้
ค่ะ
เขาก็จะมา
ค่ะ
ค่ะนกแต่ละตัวไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับเราสอนด้วยถ้าเราอยากได้เชื่องๆหรือว่าฉลาดมากๆเราสอนดีๆเดี๋ยวน้องทำได้
ค่ะ ไซส์นี้รับไปก็ยังเชื่องเลยนะคะ
เชื่องอยู่ค่ะ
ค่ะ
ยังไงใช้นี่ก็รอดแน่ ถ้าไปต่อโดยถูกต้องคือเลี้ยงแล้วแบบ
ค่ะ
แค่ไม่ได้แบบป้อนให้เยอะๆจนอาหารมาค้างคากระเพาะเยอะๆ
ค่ะ
ถ้าแบบในกรณีที่เสียชีวิตส่วนมากก็อาหารค้างเยอะๆเยอะๆสะสมเป็นลูกเลิฟเบิร์ดที่เราป้อนโตขึ้นมาแล้วอะค่ะ
ค่ะ
โตขึ้นมาแล้ว มีทั้ง forpus ด้วยนะคะ
อ๋อมี forpus อยู่ด้วยตัวหนึ่ง
ก็ยังป้อนอยู่นะ
ค่ะ
ป้อนอยู่ ก็
โชว์หน้าหน่อยลูกค่ะหันหลังกันอย่างเดียวเลย
ค่ะ ผมหน้าใหญ่เลยนะ เราหมุนโชว์ตัวหน่อยนึง
ค่ะ โอ้หมุนหมุนหมุน
หมุนหน่อยนึงนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
อ๋อมี forpus อยู่ด้วยตัวหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ นี่สีเขียวเลยนะคะเนี่ยค่ะ ราคายังไงคะพี่ถ้ากรงนี้
กรงนี้ถ้าเป็นระเบิดตัวละ500
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว forpus ล่ะคะ
ถ้า forpus ในตัวละ300ค่ะ
ดู forpus บัง มิดเลยอะมองเห็นไหมคะเนี่ย
ค่ะ บางทีลูกค้าซื้อ forpus ไปเนี่ยเราป้อนด้วยสายบางทีป้อนน้อยๆนะอย่าป้อนเยอะ
ค่ะ ค่ะ
โตมาจากลูกป้อนเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นพวกสีพายๆหน่อยนึง สีพลาย เป็นพาย
ราคายังไงอะคะพี่
ราคาตัวนี้ตัวละ400ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โตจากลูกป้อนกันนะคะนี้ค่ะ
ใช่ค่ะยังพอจับได้เอาไปเล่นต่อได้นะคะ
ค่ะ มีทั้งขอบตาและไม่ขอบไหมคะเนี่ยอ๋อมีขอบนะคะ
ขอบตาอย่างเดียวเลยค่ะ
ค่ะ สีขาวมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยข้างใน
<laughs> ขาวเป็นพายแซมด้วยสีเทา
ค่ะ ค่ะมีขอบตานะคะ
ค่ะ ค่ะมีขอบตาลักษณะเด่นของนกขอบตาคือสีสวย
ค่ะ
สีเขาจะสดใสสวย สวยเลย ส้มเป็นส้มเหลืองเป็นเหลือง
ค่ะ
เนี่ย <laughs> ม่วงเป็นม่วงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฟ้าเป็นฟ้าเลยหัวก็ขาว ค่ะ อันนี้เป็น forpus นะคะ forpus นกโตแล้วพร้อมทำ
นกโต ค่ะ
ค่ะมีทั้งผู้ทั้งเมียอยู่ในกรงนี้เลยนะคะ
เขามี3ตัวนี่ค่ะพี่อันไหนบ้างคะเนี่ย
ค่ะ เป็น mauve ตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ
mauve แล้วก็เป็นสี American Yellow ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ mauve pied
เมิร์ฟราคาเท่าไหร่คะพี่
แล้ว อันนี้เราขายง่ายๆค่ะตัวละ500 บาททั้งกรงเลย
เอาทุกสีในนี้
ค่ะ ค่ะใช
ค่ะ
่
ก็คือ500
500 บาท
นกโตพร้อมทำนะคะ
ค่ะใช่
เชื่องไหมเนี่ยไม่หนีเลยเนี่ยตัวเนี้ย
ก็ โตแล้วนะ
ค่ะ
แต่สวยนะตัวเนี้ย
ค่ะ
ตัวนี้สวยมากสีพาย
อ้วนๆด้วยนะคะเนี่ย
ขาอ้วนน่ารักเลย
ไม่หลบเลยอ่ะเหมือนจะเชื่องอ่ะ
เชื่องเล่น
ค่ะ
ใช่ ตรงนี้เป็นนกเชื่องๆนะคะ ทั้งกรงเลยนะคะนกเชื่องหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ท้องแดงสวยมากค่ะ ค่ะนกน้องเขาเนี่ย สามารถเอาไปบินต่อเลี้ยงบินต่ออิสระได้นะคะ เอาไปประสานความสัมพันธ์ได้นะคะ เพราะมันจะโตจากลูกป้อนทุกตัวเลย
ค่ะ
ค่ะ
เชื่องนะคะเนี่ยเข้าหาอย่างเดียวเลยอ่ะ
เชื่องด้วย เชื่องเข้าหากล้องเข้าหาคนเลยเพราะเขาเคยเล่นอยู่กับคนตลอด
ค่ะ ค่ะโอ้กระโดดใส่
ค่ะ
ค่ะ อันนี้กรงนี้เชื่องทั้งหมด4ตัวเลยนะคะพี่
เชื่องหมด4ตัวเลย
ค่ะก็คือราคาตัวละ 1,500 นะคะอันนี้
ตัวละ 1,500 ใช่ตัวละ 1,500 นกเชื่องแล้วสีสวยท้องแดงสวยเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นนกเชื่อง รับไปนี่ยังฝึกยังเชื่องอะไรได้เลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเจ้าของเขาไม่สามารถเลี้ยงได้ไงแล้วเขาจริงเขาปล่อยบินอิสระอยู่ในบ้านเขาอ่ะเพราะฉะนั้นเขาจะเชื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ดูสิเขาเข้าหาเราอย่างเดียวเลยอ่ะถ่ายใกล้ไม่ได้เลยอ่ะต้องถอยกลับมาเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ไม่มีคำว่าตกใจนะนกพวกนี้เพราะว่าเขาเชื่องหมด
ค่ะ
ค่ะ
จะหาอย่างเดียวเลย
ค่ะ อันนี้เป็น cockatiel นกโตนะคะ
ค่ะ
ค่ะนกโตนะคะ แล้วก็บางตัวก็เป็นโตมาจากลูกป้อนนะคะ ก็ บางคนก็เลี้ยงเอาไปเป็นต่อเอาไปต่อได้นะคะ เลี้ยงเป็นนกเชื่องได้เลยนะคะ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็สีสวยทุกตัวค่ะ นะคะ
ราคายังไงคะพี่กรงเนี้ย
ราคาน้องเขาก็อยู่ที่ตัวคู่ละ 2,500
คู่ละ 2,500
ตัวเดียว 1,300
ค่ะ
ตัวเดียว 1,300 น่ารักทุกตัวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็โตมาจากลูกป้อน บางตัวก็โตมาจากลูกป้อน จับเล่นได้ อันนี้เป็นกระจอกชวานะคะ
วันนี้ไม่มีสีโอวัลติน
ไปหมดแล้วค่ะ
มีตัวหนึ่งครับ ใช่โอวัลตินไหมครับตัวหนึ่ง
ไม่น่า
ไม่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มันเป็นสีดำ
ไม่ใช่อ๋อสีดำ
พวกนี้มันมีทั้งนกโตและนกเด็กด้วย
ค่ะ
ขายไม่แทบจะหมดแล้วค่ะ เชื่องนะคะ
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงจากลูกป้อนนี่เชื่องมากเลย ค่ะ น่ารักนะคะ น่ารักแล้วก็ตัวเล็กๆน่ารักเลยราคาน้องเนี่ยก็อยู่ที่ตัวละ80
ราคา
บาท
ตัวละ80นะคะค่ะ
ค่ะ 2 ตัว150 บาทค่ะ
ค่ะถ้าซื้อ2ตัวก็ลดกันได้นะคะนี้ค่ะ
ลดกันได้ 150
วันนี้เหมือนน้อยๆอ่ะแต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆไหมพี่
ใช่เริ่มหมดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก็ล็อตใหม่ก็เข้ามานะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเข้าเป็นล็อตๆไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ว่าจังหวะว่าอาทิตย์นี้นกอะไรมาเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้หงส์หยกนะคะ หงส์หยกในกรงเนี้ยมัน
ค่ะ
ตัวละ80 บาทค่ะมีหลายสี
โอ้ 80นะคะ
ค่ะแต่สีน้องมันจะ มาผลัดเปลี่ยนกันไปนะ
ค่ะ
แต่ละล็อตมันจะไม่เหมือนกัน แต่ก็สีสวยๆค่ะ หงส์หยกเขามีสีที่สวยงาม
ค่ะตัวละ80นะคะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ตัวละ 80 บาท ค่ะ
นกยังไงคะเนี่ยรวมๆกันใช่ไหมคะพี่
ค่ะรวมๆกันอยู่ในนี้
โตพร้อมทำกับนกวัยรุ่นใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ รวมๆกันอยู่ในนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
80 บาทนะคะ
80 บาททุกตัว
เห็นบางคู่นี่เริ่มจับคู่กันแล้วนะเนี่ยป้อนปากกันแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เนี่ยสองตัวเนี่ยคู่เนี้ยใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ลักษณะเด่นของนกหงส์หยกเวลาดูนะคะตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตัวผู้เนี่ยเราดูที่จมูกนะคะถ้าจมูกสีฟ้าเนี่ยเราจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ตัวผู้แต่ถ้าจมูกสีขาวก็จะเป็นตัวเมียค่ะ
ค่ะ 80 บาทนะคะมาเลือกกันได้เลยนะคะ
80 บาทเลือกค่ะ พูดได้นะเห็นอย่างเงี้ยเขาถึงเขาจะถูกเขาก็พูดได้นะเรียงเสียงได้นะ
ค่ะ
ค่ะ น่ารักค่ะสีสวยๆอันนี้เลิฟเบิร์ดมีขอบตานะคะ
ค่ะ
ค่ะเลิฟเบิร์ดมีขอบตา ราคาน้องอยู่ที่ตัวละ300 บาทนะคะ
ค่ะ
300 บาทเนี่ยมีหลายๆสีให้เลือกเลยนะคะ สีสวยๆเลยนกโตพร้อมทำ ค่ะ ตัวละ300 บาท
300สวยๆเลยนะคะเนี่ยเลือกได้ทุกสีนะคะเนี่ย
ค่ะ มีทั้งผู้ทั้งเมียอยู่ในกรงนี้เลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น yellow side
ค่ะ
นะคะในกรงนี้มี yellow side 2ตัวแล้วก็มี pineapple 2ตัวนะคะเราขายคู่ละ 2,500 ค่ะ
คู่ละ 2,500
คู่ละ 2,500 ค่ะ
หมายถึงว่าเราแยกได้ไหมพี่หรือว่าต้องรับเป็นคู่เลย
เราแยกตัวได้
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก็ 1,300
ค่ะแต่ถ้ารับเป็นคู่ก็ลดได้อีกนิดนึง
ลดได้ค่ะลดได้
ค่ะ นกโตพร้อมทำนะคะพี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คู่นี้เป็น sun conure นะคะนกโตอายุปีกว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะปีกว่าอันนี้ก็พร้อมทำเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
คู่นี้ตรวจเพศเรียบร้อยนะคะมีทั้งผู้ทั้งเมียอยู่ในกรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ขายคู่ละ 7,500
พร้อมใบเช็คเพศนะคะ
พร้อมใบเช็คเพศเรียบร้อยเลยค่ะ
ค่ะ7,500นะคะ
7,500 ค่ะ
ค่ะ
พร้อมใบเช็คเพศ สีสวยนะคะ
ค่ะสีสวยค่ะ
อันนี้เป็น forpus พร้อมทำนะคะ
ค่ะ
ค่ะมีหลายสีในกรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าราคาน้องถ้าเกิดว่าสีเขียวนะคะอยู่ที่300 บาทถ้าสีฟ้าก็400 บาทนะคะ
ค่ะ
blue turquoise สี pied นี่ค่ะ400 บาทเหมือนเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็น ringneck นะคะโตจากลูกป้อนนะคะตัวเมียไข่แล้วด้วย
ค่ะ อ๋อไข่แล้วเหรอคะ
ค่ะ ไข่แล้วด้วยนะคะ
ไม่มีคู่ก็เป็นไข่ลมไป
ไข่ลมไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก็อยู่ที่ตัวละ 2,500 ค่ะ
ค่ะ
2,500 นก เลี้ยงจากลูกป้อนขึ้นมา
ค่ะ
เป็นนกฟาร์ม
ค่ะ
นะคะไม่ใช่นกป่าขึ้นมาเป็นนกฟาร์ม
ราคายังไงอะคะพี่
น่ารัก ราคาตัวละ 2,500
2,500นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
2,500 พร้อมทำเลย
โอ้เสียง ค่ะ
ไข่แล้วด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เสียงดังเหมือนกันนะเราอะ
น่ารักน่ารักอันนี้เขาเชื่องเชื่องจริงๆแต่น้องเขามาวันนี้ก็ยังตกใจอยู่
ค่ะ ค่ะ ร้านเปิดวันไหนบ้างคะพี่
ค่ะทางร้านเราเปิดวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
4 วัน
ค่ะ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์4 วันนะคะ ลูกค้าสามารถโทร คุยได้หรือโทรถามได้นะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
เปิดวันไหนหรืออะไรได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะอยู่โครงการสี่
ค่ะล็อกแผงค้าที่ 48ค่ะ
ค่ะ
ฝั่ง
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ค่ะ ค่ะร้านจะอยู่ฝั่งทวินทวงศ์
ค่ะ
ก็ลูกค้าติดตามใน Facebook ชื่อวีนากุลสุวรรณได้นะคะก็จะมีหน้าโปรก็จะเป็นรูปร้านเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็รูป
ทาง Facebook นะคะ
ทาง Facebook ค่ะวีนากุลสุวรรณ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
คลิปนี้เราก็พาชมนกที่ร้านวีณานกสวยงามกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย